ก่อนอื่นนะครับ เราต้องโหลดแอปเพิ่มอีก สอง ตัวนะครับ ตัวแรกจะชื่อว่าตัวจัดการไฟล์นะครับ และหาคำว่าตัวนี้ ตัวนี้นะครับ มีไฟล์ Manager กดติดตั้ง ตัวต่อมานะครับ แอปที่ชื่อว่า Big Font ตัวนี้นะครับณเดแนะนำเป็นตัวสีน้ำเงินตัวนี้ละกันนะครับ Big Font กดติดตั้ง เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้แอปมา สอง แอปตัวนี้ ขั้นตอนต่อมาให้มาที่ Google Chrome นะครับ ให้พิมพ์คำว่า font นะครับ F แล้วก็เลขศูนย์นะครับ N T ตามนี้เลยนะครับ กดค้นหา เราก็จะมาที่หน้าเว็บ font dot com นะครับ ตอนนี้ให้เราเลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ อยากได้ฟอนต์แบบไหนก็ดาวน์โหลดเลย อ่าเดี๋ยวจะทดสอบฟอนต์ที่ชื่อว่าวานนะครับ กดที่คำว่าดาวน์โหลด มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะ กดปิดก่อน เดี๋ยวจะทดสอบโหลดอีกสักตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวณเดชจะโหลดตัวนี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี Muffin เราก็เลื่อนไปเหมือนเดิมนะครับ หาคำว่าดาวน์โหลด ก็คือตัวนี้กดดาวน์โหลด เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัวจัดการไฟล์ตัวนี้ กดยอมรับนะครับ กดอนุญาต อันนี้กดยกเลิกไปก่อน เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์มา สอง ไฟล์ตัวนี้ มาที่ไฟล์ตัวแรกนะครับ แตะเบาๆนะครับ ก็จะมีขึ้นคำว่าแตกไฟล์ไปยัง ให้เรามาที่คำว่า Magic Font Download Font ที เอช แล้วก็แตกไฟล์นะครับ ก็จะได้ไฟล์แรกมาแล้วนะครับ แล้วก็กดย้อนไปที่หน้าแรกนะครับ ตัวที่สองนะครับ แตะเบาๆ แตกไฟล์ไปยัง เหมือนเดิมนะครับ Magic Font Download Font ที เอช แล้วก็แตกไฟล์ อันนี้ตัวอย่างก็คือณเดใช้ฟอนต์สองแบบนะครับ ถ้าใครต้องการโหลดฟอนต์หลายตัวก็ทำหลายรอบหน่อยนะครับ และขั้นตอนต่อมานี้จะสำคัญนะครับ ก็คือ สองไฟล์ที่เราได้มากดเข้าไปนะครับ มันจะมีคำว่าอะไรก็ตามที่คำว่า dot txt หรือจุด txt ตรงนี้นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็กดลบ อันนี้ลบไปแล้วนะครับ เข้ามาที่ตัวเดิมนะครับ ตัวที่สองนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเขียนอะไรก็ตาม มีคำว่า dot txt หรือจุด txt นะครับ ติ๊ก แล้วก็ลบ โอเค เท่านี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่หน้าแรก เรามาที่ในส่วนของการตั้งค่า มาที่ธีมและหน้าจอล็อกนะครับ มาที่แบบอักษรของฉัน เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะมีฟอนต์โผล่ขึ้นมา ก็คือฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ คราวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้แบบง่ายๆเลย เราก็เลือกเอาเลยนะครับ อย่างเอาตัวนี้ แล้วก็กดคำว่าใช้ กดตกลง ใช้สำเร็จ อ่า มาดูกันนะครับ ตอนนี้ฟอนต์จะตัวเล็กมากนะครับ ฟอนต์จะตัวเล็กกว่าปกติเยอะเลย ให้เรามาที่แอปที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็คือแอป Big Font กดเข้ามา เปิดมาปุ๊บก็จะมีโฆษณานะครับ เรากดปิดไปนะครับ ครั้งแรกนะครับ ระบบก็จะสอนว่าอะไรคืออะไรบ้างนะครับ เราก็กดอ่านๆไปก่อน ฟอนต์ที่เราต้องการก็คือไซส์ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้กดใช้ กดใช่ คุณต้องให้สิทธิ์ กด Allow นะครับ แล้วก็ติ๊กเปิดนะครับ กดย้อนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ออกมาเลยนะครับ มาที่ตัวฟอนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่แอป Big Font อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกดย้อนกลับนะครับ เพื่อปิดหน้าที่มันโผล่ขึ้นมา เป้าหมายของเรานะครับ ก็คือเลือก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ กดใช้ กดใช่ มีโฆษณาอีกแล้วนะครับ รอกดปิด มันเป็นแอปฟรีนะครับ ก็คือโฆษณาขึ้นตลอดเลย เท่านี้เองเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เรามาดูฟอนต์ของเรานะครับ ว่าทำการเปลี่ยนไปหรือยัง ตอนนี้ก็จะเป็นขนาดอักษรตามปกติ มาดูในส่วนของ Facebook นะครับ นี่มาดูในส่วนของ Facebook นะครับ เห็นไหมฟอนต์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนฟอนต์ตัวอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ มาที่การตั้งค่า ธีมและหน้าจอล็อก แบบอักษรของฉัน เมื่อกี้อ่ะเอาตัวนี้บ้างนะครับ เวลปาวาน กดใช้ กดตกลง ตอนนี้ฟอนต์ก็เปลี่ยนแล้วนะครับอ่ะกดออก เราสามารถเช็คจาก Facebook ก็ได้นะครับ เห็นไหมฟอนต์ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ส่วนถ้าต้องการจะทำให้ฟอนต์กลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ วิธีการเปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นเหมือนเดิมนั่นก็คือมาที่การตั้งค่านะครับ ธีมและหน้าจอล็อก แบบอักษรของฉัน มาที่ตัวแรกนะครับ ค่าเริ่มต้น กดใช้ กดตกลง ตอนนี้ฟอนต์ก็จะเป็นตามปกติแล้วนะครับ แต่ตัวอักษรจะใหญ่กว่าปกติ ให้เรามาที่แอป Big Font เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปรับแอปให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม อันนี้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดใช้ กดใช่ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟอนต์ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ เราจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากี่ครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากโหลดฟอนต์ตัวไหน ก็หาฟอนต์ที่ชอบมาแล้วทดสอบทดลองโหลดได้นะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับ เลือกทั้งหมดเลย เวลาที่มีข่าวสารหรือเวลาที่ณเดชน์ลงคลิปใหม่นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือน ตึ้ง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 เพื่อให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าตอนนี้ณเดชน์ได้ลงคลิปใหม่แล้ว ส่วนถ้าใครชอบคลิปไหนอย่าลืมกดถูกใจให้ณเดชน์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ